สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายในเทปนี้ครับกลับมาที่เขมรอีกเช่นเคยครับโดยจะเป็นคิวการชกของนักชกระดับดาวรุ่งอย่างสุภาพน้อยสจ.เปียกอุทัยผู้เคยชกในศึกมวยรอบปูนเสือทางช่องเจ็ดสีมาแล้ว และในครั้งนี้ครับเจอกับว่าที่แชมป์ซีเกมของเขมรติดตามรับชมครับคู่นี้เฉลยก่อนเลยครับว่านักชกไทยชนะแต่ทางเขมรครับไม่ยอมให้ลงจากเวทีง่ายๆอย่างแน่นอน ก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มาที่รายการนี้ครับศึกมาสไฟท์จัดขึ้นวันที่ 3 เมษายนปี 2022 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2565 ก็เมื่อปีที่แล้วนะครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเรานะครับนั่นก็คือสุภาพน้อยสจ.เปียกอุทัยเจอกับฮิมกิมเลียงนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ต่อยในกติกามวยเขมรนะครับพิกัด 54 กิโลกรัมแต่ต่อยยกเดียวนะครับยกเดียว 9 นาทีนะครับ เรียกว่าแหมโหดสัตว์รัสเซียเหลือเกินนะครับ มันจะบอกว่าโหดสัตว์รัสเซียไม่ได้ครับต้องบอกว่าโหดสัตว์เขมรแดง สุภาพน้อยมุมน้ำเงินนะครับ แต่ไฟนั้นสุภาพน้อยนี่อายุไม่น้อยนะครับ35 ปีนะครับสูง 166 เซนติเมตรครับ ในขณะที่ฮิมกิมเลียงครับ22 ปีสูง 170 เซนติเมตรครับ อายุนี่ทางด้านของสุภาพน้อยนี่มากกว่าราวๆรอบนึงเลยทีเดียวนะครับมากกว่าเยอะเลยนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับกิมเลียง สูงยาวกว่าครับและทรงก็น่าจะเป็นอุ้ยจังหวะครับโดนหมัดซ้าย พยายามที่จะจับในเกาะคีบแล้วตีได้ไหมเอารัดใต้ปีกรัดแล้วทำอะไรต่อได้ โดนทางด้านของสุภาพน้อยนี่โหนเลยครับ สุภาพน้อยในไฟนั้นนะครับใช้ชื่อ ขึ้นชกว่าชัยพรเพิ่มสุวรรณนะครับ ไม่ได้ใช้ชื่อว่าสุภาพน้อยนะครับ ขยับเดินเข้าหาครับกิมเลียง สุภาพน้อยเคยลงแข่งมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 17 นะครับเมื่อปี 2560 ครับ ก็เป็นชุดที่โอ้ยจังหวะครับบิดเข้าเชือกแล้วนี่ครับโยนเข่าโอ้โหสวยงามครับ ซึ่งในครั้งนั้นครับก็เป็นครั้งที่โล่เงินดาบรันสารคามเป็นแชมป์นะครับเป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่ 17 สุภาพน้อยร่วมแข่งขันด้วย ในขณะที่ฮิมกิมเลียงครับเมื่อปีที่แล้วครับโอ้จังหวะนี้ครับโหนไม่ใช่ปีที่แล้วนะครับปีนี้แหละครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับเพิ่งคว้าเหรียญทอง มวยเขมรครับในรายการซีเกมมาหมาดๆนะครับ จับในครับพยายามจะปั้มตีครับ พยายามจะอาศัยความใหญ่โดนกันแขนโดนไล่แขนครับขึ้นคอไม่ได้คีบไม่ได้ครับ คีบไม่ได้ก็ตีลำบากนะครับ แล้วดูเหมือนว่าสุภาพน้อยโอ้ยซ้ายครับมีทั้งหมัดซ้ายศอกซ้ายครับเอ้าศอกขวาก็มีครับขวาง แม่ตัวเล็กขวางตัวใหญ่ครับ พยายามจะ คล้องในเกาะในครับเกาะไม่ได้ครับทีบ แม่อาวุธจุกจิกเหมือนกันครับทางด้านของสุภาพน้อยครับพยายามจะฟันศอกอุ้ยนี่ครับโดนบัดขาครับ จับในรัดล็อกกันอยู่นะฮะหาเหลี่ยมตีอยู่ครับกรรมการเห็นตีกันไม่ถนัดก็แยกออกมาครับทีบครับมันจะเข้ามานี่โดนอาวุธนำของสุภาพน้อยก่อนเลยครับ พยายามจับในครับจับโหนหิ้วของแล้วไงต่อของบิดแล้วแทง กิมเลียงก็พยายามจะแทงสวนครับแทงสวนครับแหม พยายามจะจับพยายามจะเรียกว่าจะคล้องคอของสุภาพน้อยครับแต่มันคล้องลำบากครับ มีไล่แขนดันแขนตลอดครับสำหรับสุภาพน้อย ออกข้างครับออกข้างแล้วมีฟันศอกครับนี่ครับศอกขวา ไม่โดนแต่ก็แหมก็ได้เสียวแล้วครับ ของวงในของคอของทางด้านโอ้ยกิมเลียงครับกิมเลียงตีเป็นชุดครับโอ้ยกิมเลียงมาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้สุภาพน้อยเอาโดนอีกชุดนึงครับโอ้โดนไม่ต่ำกว่า 5-6 ดอกครับโอ้จะรอดไหมเนี่ยครับ แล้วไฟนี่เกมยาวเลยครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับ กิมเลียงนี่มีจังหวะแทงกระแทงเป็นชุดนะครับต้องบอกกันครับว่าไฟนี้ต่อยยกเดียวนะครับ9 นาทีนะครับ แม้ตอนนี้ผ่านมา3 นาทีแล้วครับ ดูครับว่าใครจะอึดกว่าใครนะครับ แม่โดนไปแม่เกือบ10 ดอกนะครับสำหรับสุภาพน้อยโดนทางด้านกิมเลียงนี่ตีเป็นชุดเลยนะครับ กรรมการสับชกใหม่ เดินเสียบ ดูแล้วครับตอนนี้ต้องเดินครับรัดใต้ปีกแล้วแทงแทงแล้วไงต่อ สุภาพน้อยตอนนี้ต้องเป็นช่างตัดผมครับต้องกันอย่างเดียวครับ จังหวะนี้ขวางขวางแล้วจะออกแข้งมาโดนติดการโอ้ยโดนฟันต่อครับโอ้โห หงายท้องอาซ่าเลยครับ โอ้โหดอกนี้ โอ้เป็นศอกซ้ายครับงัดเข้าไปโอ้ เต็มคาราเบลเลยครับ โอ้อ้าปากหวอครับอ้าซ่าเลยครับ แม่ว่าที่แชมป์เหรียญทองซีเกมครับ ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับโอ้ย โอ้ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับแม่ทารุณจริงๆครับศอกดอกนี้ดอกเดียวครับเปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนเกมเลยครับ แม่กำลังตีอย่างเมามันครับแม่ก็คงจะตีเพลินไปหน่อยครับ โอ้โห น่าจะแตกในปากครับก็เรียกว่าแตกในฮะแตกไปบริเวณอุ้ยนี่ครับฟันเข้าไปปักครับโอ้โห จังหวะจะเดินเข้าไปคล้องครับนี่ครับงัดเข้าไปทีเดียวครับโอ้โห หงายท้องตึงครับเหมือนต้นยางโค่นไม่มีผิดครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับโอ้โห เต็มกระโดงคางครับปักเข้าให้ครับโอ้โห ใครโดนก็ต้องหมอบครับดอกนี้ครับ แม่เป็นศอกที่ทารุณจริงๆครับ ก็เรียบร้อยครับทางด้านหิมกิมเลียงครับต้องโดนหาม เรียกว่าหามไปปฐมพยาบาลแล้วครับ ขับช้าอีกทีครับนี่ครับงัดเข้าไปครับ โอ้ แมตช์นักมวยไทยชนะในไฟนี้ต้องบอกกันนะครับว่าไม่ได้ลงจากเวทีง่ายๆนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ลงง่ายๆไม่ได้ครับ ไฟนี้โอ้โห เรียกว่าเต็มคาราเบลจริงๆครับ
បាទ
รอชูมืออย่างเป็นทางการครับ
បាទ
แล้วบอกก่อนนะครับว่านักมวยไทยลงจากเวทีไม่ได้ง่ายๆนะครับไม่ยอมนะครับ
គឺ ចង់និយា យថា កែង ស្ដាំរបស់ កំរៀងខ្លីជាងឆ្វេងរបស់សវណ្ណ
ចា
មានន័យថាគាត់លូករៀងខ្លួនអម្បាញ់មិញបោបដូររៀងខ្លួនមកដល់ពេលបាទកែងរបស់ភឿនសវណ្ណនេះគឺចូលបេះ
รอชูมืออย่างเป็นทางการสักครู่นะครับ
បាទល្អមែនទែន បាទគៀប របស់កីឡាករហឹមកំរៀង
แม้กว่าจะชูมือครับไม่ยอมให้นักมวยไทยลงง่ายๆแน่นอนครับ
និយាយទៅគឺ មិញ នេះឈ្នះម្នាក់ មួយកែងទេ បាទ ឈ្នះម្នាក់ មួយកែងអរគុណបាទសូមប្រកាសលទ្ធផលជាផ្លូវការតែម្ដងសូមអបអរសាទរដល់កីឡាករថៃឆៃផនភឿនសវណ្ណ
ចា
สุภาพน้อย สจ.เปียกอุทัยอ้าวแม่ไม่ยอมให้ลงครับ
Congratulations to the winner Thai fighter ភឿងសវណ្ ណ
เพราะเหตุนี้ครับ นี่ครับโอ้โห
អាយ
โอ้เต้นนี่ไม่เกรงใจเป็นแฟนมวยกัมพูชาเลยครับโอ้โห
អាយ ណែណែ
แต่ดูเหมือนว่าเป็นแฟนมวยกัมพูชาน่าจะชื่นชอบในลีลาและสไตล์การชกและสไตล์การเต้น
បាទ ខ្ញុំបាទ សូមគោរព អញ្ជើញលោក សាស្ត្រា ចារ្យ វិជ្ជបណ្ឌិតឆេង យ៉ាយេង អញ្ជើញ
ចា
ของสุภาพน้อยมากกว่านะครับ
ជាកិត្តិយស ផ្ដល់ជូន នូវស្លាក រង្វាន់ជូនដល់កីឡាករ របស់យើងដែលគាត់ ទទួលបាននៅ ជ័យជំនះ
ครับนี่ครับ สุภาพน้อย ส
បាទ កីឡាករ បាទមក ពីបាទព្រះរាជាណាចក្រថៃ
จ.เปียกอุทัยนะครับ นี่ครับรับเงินรางวัลนี่ครับ
បាទ ឆៃផ នភឿនសវណ្ណ
ก็เป็นเงินราวๆ 1,600,000 เรียวครับ
អាយ យបាទ រឹង មែនតើបាញ់មិញ កំរៀងបោះ កែងចូល ច្រើនណាស់
แม่ทางแอดมินก็ไม่ทราบครับว่า 1,600,000 เรียวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
បាទប៉ុន្តែ សរសើរ អត់ទ្រុឌ
ចា
ก็ฝาก
បាទមានថា គាត់ក៏អត់ស្លុត ណា
แฟนๆของช่องครับ
បាទអត់ ស្លុត
ช่วยเข้ามาตอบหน่อยครับว่าเท่าไหร่ครับ
បាទ
แม่ชีวิตนี้
ទឹកប្រាក់ រង្វាន់
ไปกัมพูชาอยู่หนเดียวเองครับ
1 លាន6 សែនបាទ ក្បាច់ រំអបាញ់មិញនេះ អ្នកសើច
ก็ไปตามแนวชายแดนนะครับไปปอยเปตเนี่ยแหละครับ
បាទ
ចាមក កាច ដល់ហើយ
อยู่หนเดียวจริงๆ
ពេលដែលតាមពិតកញ្ញាវីគីគីង កុងគាត់ នៅខាងនោះ
แฟนๆรับชมมวยคู่นี้จบ
បាទ
ចា
เรียบร้อยแล้วคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ
តែកាមេរ៉ានេះ ចាប់អត់ ជាប់ទេ គាត់ថា គឺគាត់ ចង់សាក ជាមួយនឹង ភឿនសវណ្ណ បាទ និយាយមែនណាមាញ់ មិញ
แล้วก็อย่าลืม
ចា
បាទគាត់និយាយនៅខាងក្រោយ ថា បើប៉ះខ្ញុំបាទ គឺ តំណងហ្មង
กดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ
ចាឥឡូវ បេកា ចាំឲ្យ ប៉ះហ៎
បាទ
เข้ามาครับ
អរគុណ បាទ សូម រូបថត អនុស្សាវរីយ៍ មួយសិន។
แล้วก็อย่าลืมแชร์เพื่อรับชมกันด้วยนะครับทางช่องเรายังมีมวยดีๆสนุกๆอีกเยอะครับ